คุณอ๊อฟพลวุฒิสงสกุลครับเชิญคุณอ๊อฟครับ
ครับพี่ตาพี่ภูครับ ผมยังยืนอยู่ที่นี่ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้นะครับจาก สภาพของหน่วยเลือกตั้งหน่วยลงคะแนนตอนนี้กลายเป็นสถานที่นับคะแนนเรียบร้อยแล้วนะครับที่นี่คือศูนย์สร้างสุขทุกช่วงวัยเกียรติกายถนนกรุงเทพเป็นสถานที่สำหรับ หน่วยเลือกตั้งที่ 42 ถึง 45 มีผู้มามีสิทธิ์เลือกตั้งที่นี่กว่า 8,000 คนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมพาไปดูเลยนะฮะการนับคะแนนสดๆ อย่างที่แจ้งนะฮะมี 14 หน่วย ตั้งแต่ 42 ถึง 45 อาจจะไล่ดูทีละหน่วย นะครับแต่คงไม่ครบทั้ง 14 หน่วย สำหรับ ผู้สมัครที่น่าจับตาในเขตนี้นะครับเนื่องจากว่าแม้จะเป็นเขตเลือกตั้งที่ 7 เขตบางซื่อและเขตดุสิตเฉพาะแขวงถนนนครชัยศรีแต่ว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ที่ ลงคะแนนเฉพาะเขตดุสิต เฉพาะแขวงถนนนครชัยศรีซึ่งเป็นสถานที่ที่ทหารจะมาลงคะแนนเป็นส่วนมากนะอย่างที่เรารายงานไปตั้งแต่เช้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากเป็นพื้นที่ของทหาร ผู้สมัครที่น่าจับตาคือพรรคพลังประชารัฐเบอร์ 4 นะครับ ขออนุญาตกล้องพาดูการนับคะแนนนะฮะ พื้นที่เขตดุสิตเฉพาะแขวงนครชัยศรี และเขตบางซื่อนะฮะก็คือเขต 7 เขตเลือกตั้งที่ 7 ของกรุงเทพมหานคร ถ้านับเฉพาะเจ้าถิ่นหรือว่าแชมป์เก่าเมื่อการเลือกตั้งปี 2554 ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ก็คือเขตดุสิตเขตบางซื่ออย่างเดียวนะฮะ ผู้ชนะก็คือผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์นะครับ คุณ เอ็มชื่นชอบคงอุดมซึ่งเป็นลูกชายของคุณชัดเตาปูนแต่ว่าการวิเคราะห์ก็ชี้ชัดนะครับว่า คะแนนที่ลูกชายคุณชัดได้มาจากความนิยมในตัวของพรรคประชาธิปัตย์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้านับเฉพาะ เขตบางซื่อดุสิต แขวงถนนนครชัยศรีเนี่ย ผู้สมัครตัวเต็งก็คือพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งครั้งนี้เนี่ย ก็คือคุณหมอเอกนายแพทย์คณวัฒน์ จันท ลาวัลย์นะฮะหรือว่า คน ชาวไทยจะรู้จักเขาว่าคุณหมอเอกเพราะว่าหน้าตาหล่อเหลาโดดเด่นมาก ก็จะขับเคี่ยวกับผู้กองมาร์คร้อยตำรวจเอกวัฒนลักษณ์สุรนาถยุทธ ซึ่งเป็นรองโฆษกของพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับ แต่ว่าที่หน่วยนับคะแนนแห่งนี้ฮะคุณผู้ชม น่าแปลกใจนะฮะอาจจะเซอร์ไพรส์เล็กน้อยเพราะว่าผู้สมัครหมายเลข 3 จากพรรคอนาคตใหม่นะครับ มีคะแนน มากกว่า ผู้สมัครคนอื่นๆในช่วงต้นนะฮะแต่ย้ำว่านี่คือหน่วยนับคะแนนหน่วยเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราไปอีกเต็นท์หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวช่างภาพกับผมจะพาคุณผู้ชมมาที่อีกเต็นท์หนึ่ง จะเป็นอยากจะพาไปดูเต็นท์ที่ช่วงเช้าเนี่ยพี่ๆทหารเขาต่อคิวกันเยอะๆนะครับเพราะว่า หน่วยเลือกตั้ง แต่ละหน่วยเนี่ยก็จะมีประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนกันหลากหลายแต่ว่าก็จะมีเต็นท์ที่มีพี่ๆทหารเนี่ย มาต่อคิวเยอะเป็นพิเศษ คือเต็นท์หน่วยเลือกตั้งที่42เนี่ยนะฮะ
บัตรดีเบอร์12
เนี่ยครับ ถ้าเป็นขณะนี้กำลังนับคะแนนอยู่นะฮะ นี่คือหน้าเต็นท์หน่วยเลือกตั้งที่42นะครับ
บัตรดีเบอร์ 3
เขตดุสิตเฉพาะแขวงถนนนครชัยศรี ที่ได้ยินว่าเบอร์3นี่คือผู้สมัครจากพรรคอนาคตใหม่นะครับ
บัตรดีเบอร์3
สังเกตนะครับว่าเบอร์3มีเสียงขานรับ
บัตรดีเบอร์ 3
ขานการลงคะแนนเยอะพอสมควรนะฮะ พอมาดูเต็นท์นี้เบอร์3ก็มาแรงอีกแล้วนะฮะเบอร์3จากพรรคอนาคตใหม่นะครับ
บัตรดีเบอร์ 3
โอ้โห เฉพาะหน่วยเลือกตั้งที่42เบอร์3จากอนาคตใหม่ตีขึ้นมาตีพลังประชารัฐขึ้นมาแล้วฮะ
ดีเบอร์3บัตรดีเบอร์22บัตรดีเบอร์15บัตรดีเบอร์3
นี่นะครับ จากที่บอกนะฮะเจ้าถิ่นก็คือพรรคประชาธิปัตย์ในลักษณะของเขตรวมนะครับก็คือ
ผู้สมัครผู้ใด
เขตบางซื่อและเขตดุสิตเฉพาะแขวงถนนนครชัยศรีแต่ว่าหน่วยเลือกตั้งที่
ดีเบอร์
The Standard ยืนรายงานอยู่นี้เป็นพื้นที่เฉพาะนะครับ เป็นพื้นที่ลงคะแนนของเขตดุสิตเฉพาะแขวงนครชัยศรีเป็นพื้นที่บนถนนทหารมีหน่วยงานกรมกองทหารมากมายตั้งอยู่บริเวณนี้แล้วก็
ดีเบอร์ 17 ดีเบอร์ 3
พี่ๆทหารมาลงคะแนนตั้งแต่ช่วงเช้าขนาดช่วงเย็นนะฮะคนที่เพิ่งออกเวรรักษาการ
ดีเบอร์
ก็เพิ่งมาลงคะแนนก่อนจะปิดหีบเพียงไม่กี่นาทีนะฮะ พื้นที่นี้จึงเป็นพื้นที่ที่หน่วยงานองค์กรระหว่างประเทศทั้ง
ดีเบอร์ 4
UN และสื่อมวลชน เฝ้า
บัตรดีเบอร์4
มาติดตามสังเกตการอยู่ เยอะมากฮะ
บัตรดีเบอร์4
แต่ว่าเป็นที่น่าแปลกใจนะฮะเป็นที่น่าแปลกใจว่าตัวเต็งในเขตพื้นที่ที่เราคาดหมายไว้ในช่วงต้นคือผู้สมัครเบอร์ 4 จากพรรคพลังประชารัฐเนี่ย แต่เท่าที่เดินดูทุกเต็นท์นะฮะ ผู้สมัครเบอร์ 3 จากพรรคอนาคตใหม่ได้คะแนน มากพอสมควรนะฮะ มากจนเด่นชัดครับ เด่นชัดเหมือนเบอร์ 4 เห็นไหมฮะ ขณะที่ผู้สมัครจากพรรคเล็กๆพรรคอื่นๆก็อาจจะไม่มีคะแนนนะฮะในช่วงของการนับคะแนนในช่วงต้น ขอย้ำอีกครั้งนะฮะนี่คือหน่วยลงคะแนน ของเขตดุสิตเฉพาะแขวงนครชัยศรีเนื่องจากการเลือกตั้งครั้งนี้เขตเลือกตั้งถูกแบ่งใหม่นะครับ เขตดุสิตเฉพาะแขวงนครชัยศรีจึงจับมาถูกรวมกับเขตบางซื่อ นะฮะ พื้นที่นี้อย่างที่บอกไปพื้นที่ของหน่วยทหารนะครับผู้สมัคร ผู้ลงคะแนนส่วนใหญ่เป็น เจ้าหน้าที่ทหารเกณฑ์ ที่ย้ายทะเบียนบ้านมาที่กรมกองเพื่อสะดวกในการเบิก สิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลและอื่นๆนะฮะ ก็จะเห็นเป็นภาพที่คุ้นตาในการลงคะแนนว่าทหารก็จะเรียงแถวพร้อมเครื่องแบบซึ่งต้องแต่งกายอย่างนั้นในการออกจากกองมาลงคะแนนเป็นภาพที่สะดุดตาและเรียกความสนใจจากทั้งสื่อมวลชนและผู้สังเกตการณ์ต่างชาตินะฮะ ไปดูอีกเต็นท์นะฮะเนื่องจากตรงนี้เป็นพื้นที่รวมของ14เต็นท์14หน่วยเลือกตั้งเลยนะฮะ หน่วยเลือกตั้งที่54ที่ได้ยินว่าบัตรดีเบอร์17คือผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่า จากการดู 3-4 หน่วยเลือกตั้ง การนับคะแนนที่เด่นชัดก็คือผู้สมัครจากพรรคอนาคตใหม่นะครับและผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐ ถ้าเรียงกันตามตรงคือพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ถูกคาดหมายว่าผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐจะได้คะแนนเป็นกอบเป็นกำนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ ที่ตั้งของหน่วยทหารนะครับ ไม่ว่าพี่ๆทหารจะ ตัดสินใจอย่างไรนะฮะแต่ว่าการคาดหมายการวิเคราะห์ของ สื่อมวลชนรวมถึงผู้สังเกตการณ์ก็จะตั้งข้อสังเกตไว้ตรงนี้นะฮะว่าพรรคพลังประชารัฐจะเป็น ตัวเต็งนะฮะในการเก็บคะแนนโกยคะแนนจากพื้นที่แห่งนี้ แล้วไปดูอีกเต็นท์หนึ่งนะฮะ14เต็นท์ดูภาพรวมเลยฮะพยายามดูให้ครบ นี่หน่วยเลือกตั้งเต็นท์ต่อไปนะฮะหน่วยเลือกตั้งที่53นะครับ จะเห็นว่าคะแนน ผู้สมัครเบอร์4พรรคพลังประชารัฐก็จะเด่นชัด ในขณะเดียวกัน คะแนนเบอร์3ของผู้สมัครอนาคตใหม่ก็มีร่องรอยการนับคะแนนเด่นชัดไม่แพ้กันนะฮะ ตามมาด้วยเบอร์15ผู้สมัครคุณหมอเอกฮะจากพรรคประชาธิปัตย์และเบอร์17พรรคเพื่อไทย เขตนี้มี ผู้สมัครที่ต้องจับตา อยู่4ท่านนะฮะณตอนนี้ ก็คือผู้สมัครพรรคอนาคตใหม่ พรรคพลังประชารัฐและก็ พรรคประชาธิปัตย์ครับผม เนี่ยแหละฮะ ทั้งหมดที่พยายามอาจจะไม่ครบทั้ง14เต็นท์นะครับคุณผู้ชมแต่ว่า สิ่งที่ น่าแปลกใจถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ก็ว่าได้ก็คือพรรคอนาคตใหม่ผู้สมัครจากพรรคอนาคตใหม่เบอร์ 3 ได้คะแนนเป็นกอบเป็นกำจากหน่วยคะแนนหน่วยการลงคะแนนเขตดุสิตแห่งนี้นะครับขณะที่ตัวเต็งคือพรรคพลังประชารัฐก็ได้คะแนนเป็นกอบเป็นกำไม่แพ้กันไม่แพ้กับพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาธิปัตย์นะครับนี่คือการบรรยากาศการนับคะแนนสดๆหลังจากปิดหีบลงคะแนนนะครับ ครับตาพี่ภูครับ